ธีรศิลป์ธีรทรชนาทิพย์กวินนำทัพช้างศึกประกาศรายชื่อ 30 แข้งล่าแชมป์อาเซียน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ไปพูดถึง 30 รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน ช่วงปลายปีนี้ ล่าสุดมาโน่โพกิ้งประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มกันมากๆ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้นะครับนัดแรกของทัพช้างศึกจะพบกับติมอร์เลสเตในวันที่ 5 ธันวาคมนะครับล่าสุดทีมชาติไทยชุดใหญ่นำทัพมาโดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม แล้วก็มาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ทำการประกาศรายชื่อ 30 นักเตะทัพช้างศึกชุดล่าแชมป์อาเซียนออกมาเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างมาก เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ พูดตามตรงว่ารายชื่อช้างศึกชุดนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดในรอบ 10 ปีก็ว่าได้นักเตะตัวหลักมากันครบเลยนะครับ ไม่รอช้าไปดูกันเลยดีกว่าว่า 30 นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดล่าแชมป์อาเซียนมีใครกันบ้าง ไปเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับมาโน่โพกิ้งเลือกมา 3 คน ก็จะมีฉัตรชัยบุตรพรมจาก BG แน่นอนติดอยู่แล้วนะครับ คนนี้และคาดว่าจะเป็นมือหนึ่งของทัพช้างศึกชุดนี้ด้วย แล้วก็มีศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์แล้วก็มีพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์จาก OS ลวนก็ติดทีมชุดนี้มาด้วยนะครับ ผู้รักษาประตู 3 คนเก่าทั้งนั้น แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น 3 คนที่มีฝีมือระดับท็อปของฟุตบอลเมืองไทยนะครับ ขณะที่แนวรับกันหน่อยนำทัพมาโดยพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ แล้วก็จะมีพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์นฤบดินทร์วิรวัฒน์โนโดมจากบุรีรัมย์มาเนลทอม ทิสตองโด พิรพัฒน์โนชชัยยาจากทูแบงคอกนะครับ แล้วก็มีเอลิสดอเลาะฟิลิปโรเลอร์จากการท่าเรือนะครับ รวมไปถึงโจนาธานเข็มดีจาก OBO เดนเซ่โอ้โห น่าสนใจ โดยตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยทางฝั่งของมาโน่โพกิ้ง เลือกมา 3 คนแบ็คซ้ายเนี่ยมี 2 คนก็คือทางฝั่งธีรทรกับพีรพัฒน์โนชยานะครับ ส่วนเซนเตอร์ฮาร์ฟเนี่ยโอ้โหส่วนเซนเตอร์ฮาร์ฟเนี่ยมีมานูเอลทอม โจนาธานเข็มดี เรียกได้ว่าเรียกกองหลังมาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นผมว่ามาโน่โพกิ้งน่าจะทำทีมชาติไทยชุดนี้เล่นเกมรุกเต็มที่ในชิงแชมป์อาเซียนแน่นอนนะครับขณะที่กองกลางกันหน่อยนำทัพมาโดยชนาทิพย์สงกระสินจากฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับพี่เจกระหายอยากมาช่วยทีมชาติไทยอย่างมาก และจะมาประสานงานกับน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็จะมีสุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์วรชิตและกฤษดากาแมนจากชลบุรี FC สารัชอยู่เย็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์จาก BG นะครับแล้วก็มีบดินทร์ผาลากับประกรณ์เปรมพักจากการท่าเรือ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์จากทูแบงคอกแล้วก็มีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและศิวกรเจตกูลจากเชียงราย วิรเทพป้อมพันธ์กับพิชาอุทาจากเมืองทองนะครับโอ้โหผมเดาถูกด้วยว่าพิชาอุทาติดทีมชุดนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่พูดมาก่อนหน้านี้คาดว่าพิชาจะไม่ติดแต่ผมมองว่ามาโน่โพกิ้งไปดูเมืองทองหลายนัดและพิชาเล่นตัวจริงทุกนัดและเล่นดีเขาถึงติดมาและอย่างพิชาเล่นในทั้งตำแหน่งกองกลางแล้วก็ริมเส้นได้ด้วยนะครับเลยติดเข้ามานะกองกลางก็ถือว่าตัวฟอร์มดีก็มากันหมดเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะขณะที่กองหน้ากันหน่อยมาโน่โพกิ้งเลือกมา3คนนะครับก็จะมีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจาก BG แล้วก็มีเจ้าอาร์มสุประชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์อดิศักดิ์ไกรสอนจากเมืองทองนะครับพี่ก๊อฟก็ติดมาในทีมชุดนี้ถือว่าปึกมากสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้และอีกอย่างนะครับที่มาโน่โพกิ้งเรียกนักเตะมาแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าเน้นเกมรุกเป็นหลักเพราะเกมรับเนี่ยมีไม่เยอะนะครับเซนเตอร์เนี่ยมีพี่โย่งพรรษามานูเอลทอม แล้วก็มีเอเลียสดอเลาะโจนาธานเข็มดีนอกนั้นเป็นกองกลางกับตัวรุกหมดเลยน่าสนใจตื่นเต้นอย่างมากนะครับที่หลุดไปจากรายชื่อพวกนี้ก็จะมีพวกสุพนัทเหมือนตานะครับแล้วก็มีในส่วนของธนบูลเกษารัตน์ที่ไม่ติดนะแล้วก็ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ของชลบุรีก็ไม่ติดจักริดพลพลของขอนแก่นยูก็ไม่ติดนะครับมาโน่โพกิ้งก็เลือกมาแล้วก็เรียกได้ว่าติดตามกันให้ดีๆนะครับมาโน่โพกิ้งบอกว่านี่คือชุดที่มาเต็มที่เลยสำหรับทีมชาติไทยแค่ได้เห็นรายชื่อของพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่อุ้มธีรทรพี่เจชนาทิพย์มาช่วยทีมชาติไทยล่าแชมป์อาเซียนบอกเลยว่าฟินสุดๆนะครับครบเครื่องสุดๆสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ย้ำอีกครั้งโปรแกรมกันหน่อยนะครับนัดแรกของทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียน5 ธันวาคมจะพบกับติมอร์เลสเตเวลา 4:30 น. 11 ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งพบกับเมียนมานะครับแล้วก็ 14 ธันวาคมเวลา 4:30 น.พบกับฟิลิปปินส์แล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเวลา ทุ่มครึ่งวันที่ 18 ธันวาคมพบกับสิงคโปร์นะครับและก็จะเรียกได้ว่าถ้าผ่านรอบนี้ได้ก็เข้าสู่รอบรองจนถึงรอบชิงนะครับรอบชิงจะแข่งขัน 1 มกราคมซึ่งถ่ายทอดสดแบบจัดเต็มทางช่อง 7 HD นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างสำหรับ 30 นักเตะทีมชาติไทยที่ทางมาโน่โพกิ้งประกาศออกมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าและลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยส่วนตัวของผมค่อนข้างตื่นเต้นกับรายชื่อทีมชุดนี้ชุด full team สุดๆนะครับตัวรุกเพียบโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมีทั้งทิสตองโดโลเลอร์นฤบดินทร์ส่วนแบ็คซ้ายมีธีรทรบุญมาทันแน่นอนผมว่าเอาอยู่แน่นอนสำหรับพี่อุ้มนะครับแล้วก็มีพีรพัฒน์โนชยาส่วนตรงกลางเนี่ยโอ้โห ให้เลือกใช้งานกันเพียบแล้วก็ริมเส้นเนี่ยก็มีให้เลือกใช้งานเยอะเหมือนกันนะครับสุภโชคปกรณ์บดินทร์ศิวกรเตตกูลพิชาอุทาตรงกลางก็โอ้โหอย่างที่เห็นนะครับปึกสุดๆส่วนกองหน้าพี่มุ้ยมาแล้วแล้วก็มีน้องอาร์มแล้วก็มีพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนเป็นคน standby อีกโอ้โหปึกสุดๆเลยครับ อ่ะคอมเมนต์เข้ามากันได้ถูกใจแฟนฟุตบอลชาวไทยหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมคิดว่าการประกาศรายชื่อเนี่ยมันไม่มีถูกใจแฟนบอลชาวไทย 100% แหละแต่นี่เป็นการที่มาโน่โพกิ้งเลือกมาแล้วเขาไต่ตองมาอย่างดีแล้วก็รอดูนะครับหลังจากนี้ก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup กันได้แบบเต็มที่แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะเข้มข้นและหวังว่า30คนที่มาโน่โพกิ้งประกาศออกมาจะไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บนะครับให้ทุกคนมีความที่ร่างกายสมบูรณ์ 100% แล้วก็ไปลุยชิงแชมป์อาเซียนกันรอติดตามเลยครับตื่นเต้นอย่างมากถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยคิดเห็นยังไงสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วมาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ